เออแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณพลอยเล่าในรายการว่าคุณพลอยเคยเห็นว่ามีผู้หญิงอ่ะ หัวขาดแล้วเดินทะลุกำแพงบ้านคุณพลอย
อืม
นะเป็นคุณพลอยที่คุณพลอยช็อกแบบช็อกตกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เอออันนั้นคือหน้าอันนั้นคือลองจินตนาการว่าผู้หญิงหัวขาดแล้วเดินผ่านกระทุกกำแพงนี่ก็
โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้พายุเข้าทำให้ไม่สามารถออกนอกสถานที่ได้นะครับ พายุเข้าสามวัน ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันเนี้ยวันที่เท่าไหร่นะสิบแปด
แปดอืมสิบแปด
โอเคพายุเข้า แม่งตกทุกวัน จนผมไม่มีกางเกงในต่างอ่ะผมใส่กับหน้า A หน้า B สลับกัน ทุกวัน ก็ขอขอบคุณเครดิตจากคุณแพนวอลเกอร์ เจ พี ด้วยนะครับที่พวกเรานำภาพเอามาประกอบคลิปนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องหลอนขนหัวลุกที่หมู่บ้าน
อยู่ที่โคราช
อ่าอยู่ที่โคราชใช่ซึ่ง
อ่า
ซึ่งเรื่องเนี้ยอ่าเคยมีคนเล่าไปรายการของวิทยุของ อี เอฟ เอ็มซึ่งหมู่บ้านเนี้ยเดี๋ยวเกริ่นว่าคร่าวๆว่าหมู่บ้านเนี้ยคือ
อ่า
ชื่อเรื่องมันก็คือใครอยู่ส่วนใหญ่คือถ้าไม่ตายก็มักจะมีอันเป็นไปหรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุเสมออ่ะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าเมียนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งอะ เล่าว่าครอบครัวตัวเองอะมาซื้อบ้านหมู่บ้านเนี้ยราคาสี่ล้านบาทที่จังหวัดโคราชเนี่ย แต่พอซื้อบ้าน สามีก็ถูกย้ายให้ไปประจำกรุงเทพอย่างกระทันหันเมื่อครอบครัวย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านก็เกิดเหตุประหลาดมากมาย ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนี่ย ได้พาสุนัขมาด้วยจากบ้านเก่าเพราะญาติเพิ่งถอยรถทับ จึงคิดว่าพาศพมาฝังไว้ในบ้านใหม่ดีกว่า ต่อมาก็มีเรื่องแปลกๆหลังสามีต้องย้ายไปประจำอยู่ที่กรุงเทพ ก็เหลือคุณพลอยกับลูกอยู่กันแค่สองคน ต่อมาหมาที่บ้านที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็เสียชีวิตในเวลาสี่เดือนเสียไปเจ็ดตัวนะ แปลกไหม คนสวนของหมู่บ้านก็เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุอีกสามคนตายโหงทั้งนั้น นอกจากนี้ลูกของคุณพลอยก็จะบอกว่ามีคนคอยเฝ้าดูเราอยู่แม่อะไรอย่างเงี้ยมีเสียงกระซิบข้างหูคือ คุณพลอยเขาเล่าให้ฟังนะว่าลูกเขาเล่าให้แม่เขาฟัง คนในหมู่บ้านก็ทยอยย้ายออกกันไปหมู่บ้านเนี่ยจากห้าสิบเก้าหลังอ่ะเหลือเพียงยี่สิบกว่าหลังที่ยังอยู่อ่ะ บ้านยังเป็นทรงอังกฤษแบบสวยมากนะเป็นสไตล์ ส่วนใหญ่ที่ออกไปเนี่ย ไม่ล้มละลายก็อุบัติเหตุปัญหาการเงิน มีทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวมันทำให้ต้องเกิดเหตุแบบเนี้ย คุณพลอยบอกด้วยว่าขณะเดินในบ้านอยู่ดีก็มีเสียงกระซิบบอกหวยบ้าง แต่ก็มักเกิดเหตุประหลาด แปลกๆเช่นเวลาเพื่อนมาหา ก็ต้องมีเหตุหนีกระเจิงเพราะไปเห็นผู้หญิงอยู่ในบ้านตลอดเวลา ขณะที่สามีคุณพลอยเองเพิ่งมาบอกว่าตั้งแต่ย้ายเข้าไปบ้านวันแรกก็เห็นผู้หญิงนั่งแกว่งชิงช้าอยู่หน้าบ้านมันจะมีชิงช้าอยู่หน้าบ้านนะ และก็เห็นทุกครั้งที่กลับมาบ้าน คุณพลอยเนี่ยเครียดมากจุดธูปบอกถึงขั้นพูดท้าทายไปว่า ถ้าวิญญาณไม่ไปจากบ้านนี้จะไปเอง หลังจากนั้นก็เครียดจนความดันตกเกือบช็อกตาย สุดท้ายคุณพลอยก็ทนไม่ได้อยู่ไม่ได้ ต้องย้ายออกจากบ้าน เพราะอยู่ไม่ได้ วันที่ย้ายเจอเรื่องสุดพีคอีกเมื่อลูกชายตัวน้อยมาบอกว่ามีเพื่อนแม่นั่งอยู่หลังกระบะ ทั้งที่ไม่ใช่เพื่อนเพราะเพื่อนแม่น่ะเพื่อนคุณพลอยน่ะนั่งอยู่ในรถกันหมดทุกคน อย่างไรก็ตาม ทราบมาว่าบ้าน เลขที่ในหมู่บ้านเนี่ยขึ้นต้นด้วยสี่สี่สี่ ในอดีตเนี่ย ที่ดินมักเป็นที่ที่มาฆ่าคนมาฆ่ากันตายสมัยนายฮ้อยฆ่ากันเนี่ย ขณะที่เจ้าของที่ดินเองเนี่ยก็ฆ่าตัวตายในที่ดินนี้ด้วยอันเนี้ยที่ผมได้ข้อมูลมาจากรายการ อี เอ็ม เอ็ม นะครับนี่คือผมสรุปแบบย่อๆมาจากรายการนะ
ซึ่งถ้าเราตัวเนี้ยจะจะสังเกตว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเลขอาถรรพ์หรืออะไรต่างๆหลายอย่างในในในที่ที่เรามาตะเกียเริ่มต้นเลยนะหนึ่งอันดับแรกเลยเนี่ยจะเห็นว่าหมู่บ้านเลขที่เนี้ยขึ้นต้นด้วยสี่สี่สี่ที่เรามาใช่ไหมนี่คือหนึ่งเรื่องซึ่งสี่สี่
อ่า สี่สี่สี่ทับสามห้า
อ่าซึ่งจริงๆสี่สี่ภาษาจีนน่ะเขาถือว่าเป็นเลขไม่ดีอาจจะไม่รู้จริงจริงเราเรา
อ่าโอเคโอเควิจารณ์เฉยๆอ่า
เราเราไม่รู้เราไม่รู้ ส่วนเรื่องน่ากลัวอีกเรื่องนึงที่เท่าที่เท่าที่อ่านมา
อ่ามีเพื่อน
มีเพื่อนมีเพื่อนของคุณพลอยเนี่ยเขาเคยมาเที่ยวบ้านแล้วเขาเหมือนกับว่า คุณคุณพลอยสังเกตว่าหลังจากครั้งแรกเลยนะพอเพื่อนมาบ้านแล้วเพื่อนมาเพื่อนเขาก็จะบอกคุณพลอยทิ้งท้ายว่าเขาจะไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนคุณพลอยเนี่ยเพื่อนพลอยเหมือนคุณพลอยเล่าให้ฟังว่าตอนที่คุณพลอยไปนั่งตรงหน้ากระจกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดว่าหน้ากระจก
จากคนนี้ อ่า อ่า หวีผมอยู่
แล้วแล้วก็มีผู้หญิงอ่ะมาหวีผมให้เพื่อนเขาจนเพื่อนเอาด้านหลังดูหลังเพื่อนเขา
ด้านหลัง แม่งโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยเหี้ย
แม่งโคตรน่ากลัวเลยแม่งเป็น
นั่นแหละ เออคนเลย
เป็นใครเจอแม่งเป็นกูกูช็อกนะก็บอกเลย
เออนั่นแหละคนนี้หลังจากเนี้ยคุณเพื่อนคุณพลอยก็คือก็บอกเพื่อนคุณพลอยเลยว่า เขาหันหน้ากับกูเขาก็คือจะไม่มาบ้านนี้อีกแล้ว
อ่า
แล้วไอ้เรื่องบอกหวยอันเนี้ย คุณพลอยเล่าให้ฟังว่าบอกหวยก็คือถูกนะไม่ใช่ไม่ถูกนะถูกแต่ทุกครั้งที่ถูกจะมีเรื่องเหตุการณ์ร้ายตามมาทุกครั้งทุกครั้ง
เอานะ
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เพื่อนของคุณพลอยทุกอย่างที่ว่า ประสบอุบัติเหตุ รถเขาเรียกไฟคลอก
เออเออใช่ใช่ใช่
ไฟคลอกตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็มีคนสวนน่ะเหมือนกับว่าเห็นว่าคนเนี้ย
อ่า
รดน้ำต้นไม้หลังบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเห็นแล้วคนขนลุกเหมือนกันอะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่เหมือนสยองขวัญเกิดขึ้นเยอะหมู่บ้านนี้จริงๆหมู่บ้านต้องบอกเป็นต้องเป็นหมู่บ้านคนรวย
อ๋อ บ้านสวยนะบ้านสไตล์อังกฤษคนรวยเลยผมบอกเลย
เออต้องต้องบอกว่าเป็นบ้านคนรวยเลยแหละเอออะไรเงี้ย ตอนเนี้ย ถ้าที่เห็นในภาพนะจะเห็นว่าบางบ้านบางหลังอ่ะมีคนอยู่
อืม
อ่ามันไม่ถึงกับว่าล้างไปเลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย จะไม่จะล้างละถ้าดูจากภาพจะเห็นว่าบางบ้านจะมีไฟบางบ้านจะไม่มีไฟ
แล้วถามหน่อยถ้า ถ้าเป็นมึงซื้อสี่ล้านมึงจะอยู่ไหม
อ่าถ้าไม่ได้รวยจริงขนาดนั้นอ่ะนะอาจจะทนอยู่
ถ้าไม่ได้รวยมีตังกูอยู่อ่ะกูไม่หนีนะ
ก็ต้องอาจจะจะต้องทนอยู่แต่แต่ถ้าถ้ามีเงินเหลือก็คงไม่อยู่แต่ไม่รู้จริงๆแล้วจะทนได้ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
อยู่จริงแต่เรื่องอยู่หลายคนนะ
เออ
ไม่กล้าอยู่คนเดียวอะถ้าเป็นผมนะ
ใช่ เออแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณพลอยเล่าในรายการว่าคุณพลอยเคยเห็นว่ามีผู้หญิงอ่ะ หัวขาดแล้วเดินทะลุกำแพงบ้านคุณพลอย
อืม
อ่าแล้วคุณพลอยที่คุณพลอยช็อกแบบช็อกตกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เอออันนั้นคือหน้าอันนั้นคือลองจินตนาการว่าผู้หญิงหัวขาดแล้วเดินผ่านกระลุกำแพงนี่ก็
แม่งถ้าเป็นกูทำไงวะเนี่ย
แม่งก็ขนลุกอยู่นะเอออะไรอย่างเงี้ยอืม
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไปสำรวจก็เม้นข้างใต้เลยนะครับ พายุออกจากไทยเมื่อใดผมไปแน่เรื่องทั้งหมดเราก็สรุปย่อมาเท่านี้นะครับ
ไปครับ
ครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลความจริงยังไงหรือพวกผมเล่าไม่ถูกยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับข้อมูลนี้ผมอ้างอิงมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแต่หมู่บ้านอยู่ตรงไหนนะผมรู้นะอยู่ตรงไหนผมเคยผ่านมาแล้วอยู่ในโคราชจริงๆหมู่บ้านเนี้ย โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเน้น Subscribe นะครับให้พวกเราถึงพัน sub นะครับ แล้วเราจะออกต่างจังหวัดกันจริงๆจังๆนะครับขอบคุณครับ
นะแล้วเราก็ เดินออกนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดออกดิฟุก กดแล้วเนี่ย ตอบยัง